สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวเมื่อ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ตำแบบตำร่วมมื้อนี้ย่างหยังในตู้เย็นใส่เบิดเลยนะพี่น้องแซ่บๆร่วมมิตร ของแบบ โละตู้เย็นเด้อมื้อนี้จักแซ่บบ่แซ่บเด้อมื้อนี้ <laughs> ใช่ได้บ่
เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกัน ตัวลมหนาว
หนาวหนาว
ตอนใดสิเซาหนาว ยามร้อนก็อยากหนาวยามหนาวก็อยากร้อน
ใส่กุ้ง ลวกกุ้งใส่พี่น้อง รวมผัก รวมผักกาด
โอ้ย มันเป็นบาดๆ
ใส่กุ้ง ครับ ตำเองแซ่บเอง ออกนัวๆเปรี้ยวๆมะกอก
อากาศดีคุมื้อเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากฮอดอันกองไฟพุ่นล่ะ เฮ็ดเวียกตากแดดก็คือสิบ่ร้อนแล้วติ สิพอดีอุ่นๆ
ยามหนาวเฮ็ดเวียกไคแหน่ก็ยามร้อนพี่น้อง
ได้ใส่ปูดองบ่
บ่ลืม
บ่เห็นนะ
ถั่วพูนี่บ่ได้เหี่ยวเลยพี่น้องตั้งลวก
เห็นผักขมแล้วขึ้นฮอดป่นเนาะ
ป่นปลา บอกมาแล้วบ่ได้ป่นกินกับมันจังซี่ แบบ
พี่น้องท่านใดสนใจครีม ทักเข้ามาสอบถามทางเฟซบุ๊กแอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เด้อพี่น้อง แต่ส่งทุกวันไม่มีวันหยุด โปรจุกๆไปเลยพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็เริ่ม ทยอยเดินทางแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็ เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องถึง ที่หมายไวๆ กลับมาชาร์จแบต ไปสู่งานต่อ
ปีใหม่แต่ละคนมีแผนไปเที่ยวเลยจ้ะ <laughs>
ทางน้อง <laughs>
สูบน้ำ
สูบปลา บางคนก็ขึ้นดอยนี่ ท้าลมหนาว
โอ้ เกิดจาก
แต่อยู่นี่ก็หนาวพอแห้ง ไปท่านี่คือสิทรมานคักนะ
เอาบรรยากาศเนี่ย ปีหนึ่งมีบ่จักมื้อพี่น้อง ไปรับบรรยากาศ เที่ยว ชมวิวเบิ่งหมอก ปีหนึ่งก็มีอยู่เทื่อเดียว
ผาหมออีแดงคือสิงามเนาะ อยู่ใกล้ไหม
งามอยู่วิว แต่ว่าคนบ่หลายคือจั่งแต่ก่อนล่ะพี่น้อง ไปรอบล่าสุด เขาพระวิหารบ่ เขามันนี่เนาะ แต่กี้คนไปเที่ยวหลาย
ทางดีอยู่
คึกคัก โอ้ ทางดีแฮง ทางเข้าไป เจริญแฮงพี่น้อง แต่แม่นคนคึกคักคือแต่กี้คือสิ นี่อยู่ ไปรอบล่าสุดคนบ่หลายปานใดจ้ะ แต่ว่าทางเขานี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีแฮง เจริญ ไปเบิ่งเด้อจ้ะ ผาหมออีแดงนะคะ
อันนั้นส่องกล้องเบิ่งเอา <laughs> มาลมหนาว ลมหนาวว่อยๆ กินข้าวจี่ทาไข่ <laughs>
ตำบักหุ่งมีน้ำทั้งเพีย เจือดจาดแกงหวงพี่น้อง
หอมมะกอก
ใส่หน่วยเดียวเพราะว่าใส่บักเขือเคี่ยหลาย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมจ้ะ บรรยากาศดีแฮงตื่นเช้ามาแทบบ่อยากลุกออกจากผ้าห่มพี่น้องจ้า พัดลมก็บ่ได้เปิด พุ้นเด้ <laughs> เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ